ยังไงกัน ตุ้ย พิงกี้ ใกล้ชิดเกินเพื่อน ฝ่ายหญิงให้กำลังใจถึงหน้าเวทีค่ะ กรี๊ดสนั่น ตุ้ยธีรพัฒน์ขึ้นเวทีเซอร์ไพรส์แฟนๆในรอบ สิบ ปี ส่วนพิงกี้สาวิกาหอบให้กำลังใจไปถึงหน้าเวทีค่ะ ได้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกและนักร้องในตำนานอย่างตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลได้กลับมาจับไมค์ขึ้นโชว์อีกครั้ง ในรอบ สิบ ปี ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ตุ้ยยังได้ร้องเพลงฮิตที่แฟนๆคิดถึงอย่างเพลง ใจบอกว่าใช่ ซึ่งเป็นเพลงดังในตำนานของเจ้าตัว นอกจากนี้ยังมีภาพที่เรียกเสียงฮือฮาตามมาอีก นั่นก็คือ เมื่อนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันอยู่นั้น ก็ได้ไปร่วมชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย แถมยังมีการส่งให้กำลังใจถึงหน้าเวทีอีกต่างหาก งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นการบังเอิญหรือตั้งใจแต่ที่แน่ๆ ทำเอาแฟนคลับฟินจิกหมอนและลุ้นกันไปสุดๆค่ะ